ได้เวลาโตจีน น่าจะโตจีนเอนโซนะคะดูจากสภาพตรงนั้น เอาละครับจังหวะนี้ไหลยาวๆ ยาวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
いない世界なんて守る価値ないわ。
ออกออกบอกถอย
いい気にならないで。
เฮ้ย2-1ก็ไหวอะคุณแต่3-1ดูไม่ไหวอะ3-1ดูไม่ไหว สวยค่ะ ไม่นะทอน เขาจะตายแล้วเอโซเขาจะตายแล้ว แอก ยิงไปยิงกลับไม่โกง อ๋อเด้อฉันจะตายเองฉันจะตายเองเธอหนีไป ซาต้าบินแล้วค่ะแมน เล่นอะไรดีอ่ะ เล่นอะไรดีอ่ะ แครี่ห้ามอะ ชีวิตอะไรนะยังโยนไม่พออีกเหรอ
今度は私があなたを守るわ。
แล้วคอยดูนะฝั่งตรงข้ามจะมีสุดยอด assassin หัดยิงลากหัวคมๆ จัดไปอะ เอาละ มาพวกเรา5 carry พวกเราจะแข็งแกร่งใครเคยทำแบบพยายาม5 carry แบบพี่ที่ทำงานเก่าใช่ป่ะแล้วแบบตอนนั้นคือนั่งวางแผนจริงจังนะเอ้ยต้นเกมเราจะไปแบบว่าไปสมัยก่อนคือมันยังไม่มีเขาเรียกอะไรนะ มันยังไม่มีโล่ช่วงต้นเกม ก็แบบเอ้ย คนหนึ่งต้องเอาหยุดป้อมไปอีกคนเอาฮิวไปแล้วเราก็บุกยาวบุกยาวบุกยาวคือยังไม่มีพวก creep slow หรืออะไรอะมันก็ work นะบางที ไม่งั้นก็คือจะแบบไปกอดป้อมกันท้ายเกม โยนแบบ 300% โอ้โหซาต้าขี่คอ โอ้โหเอนโซที่แบบ <laughs> creep เกี่ยวโซ่ที่วันนี้จะไม่ใช่ creep นะคะหลายทีเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
Oh my god เดี๋ยวให้ไปออฟให้แล้วกันนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถ้าเอนโซไหลก็ช่วยๆกันลุมกระทืบเขานะ
罰として立ってなさい。
เสียอย่างได้
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
ให้คนจะแบบว่า
レンジアップ。
ลองภาคแบบว่า เกียก
一緒に戦うのは構わないけど、
ไฮว่าไฮน่าจะเหมาะกับการพากย์อะไรที่ไม่ใช่สิ่งสวยงาม
足を引っ張らない。
ไฮว่าไฮทำพวกนั้นได้ดีนะ
了解。
อะไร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  อะไร carry fighter คิดหรือว่าจะสู้ carry แท้ได้ว่าแต่ฉันเอา passive อะไรมาเนี่ย อย่าห้าวเป็น carry fighter เราเล่นเลยฉันจะอาจจะตายก็ได้นะ
ンスに。
ถ้าติดเราวิวโดนก็ลุมเลย วันนี้เดี๋ยวนะขอแต่งตั้งให้โอเชียนอุด้งนะคะ
こんにちは。
ลากหัวคมๆค่ะ
私は学院弓道部のテルアナース。
แล้วเราก็ไปลุมทึงเขาเหมือนแบบอีแรงลง
趣味は弓道。
ตายแน่ๆ โดน carry ลุมทึงไงก็ตาย
First blood.
แต่ว่ามีคนสังเวยให้แก่สายการบินซาต้าไปแล้วหนึ่งนะคะตอนนี้
Dragon and Slayer have appeared.
得体の知れない力なんていらないわ。
Dragon has been
スピードアップ。
ใบขึ้นนะใบขึ้น ได้เวลาโตจีนน่าจะโตจีนเอนโซนะคะดูจากสภาพตรงนั้นเอาละครับจังหวะนี้ไหลยาวๆยาวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
あなたのいない世界なんて守る価値ないわ。
Enemy quad kill.
โตคิวโอ้โหเธอไม่มีวันได้เมกาเพราะฉันอยู่คนละเลนกับเธอ โอ้ยสงสารอ่ะทำไมต้องมาเจอแบบเจอเอนโซ อร่อย หลายทีได้แบบเคี่ยนเคี่ยนยาวๆเพี้ย
一緒に戦うのは構わないけど、足を引っ張らないで。
ๆแย่แล้วเราจะตุยกันหมด พวกเราน่ะได้ตายตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแล้วล่ะพวกเธอเราจะไม่ตายไปมากกว่านี้ละ ตอนนี้ก็เก็บตังค์กันก่อนนะโอ้โหเลเวลผู้โดนซาต้าฆ่าเสมอต้นเสมอปลายน่าสงสารมาก
今回の中間テストも一番だったわ。
ใครจะไม่ยุ่งถือเอือใครนะทุกคนใครจะตั้งใจฟาร์ม เป็น offlane ที่ดีบิน5ไปเลย oh no oh no ตอนนี้ยังยิงป้อมไม่เข้าให้ไม่ควรฝืนเนาะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
こんにちは。
เดี๋ยวโดนเขามาฆ่า
私は学院弓道部のテルアナース。
趣味は弓道よ。
นี่คือเหมือนเอาช่องแชทมาทรมานเลยอะแบบเจอใครไม่เจอ เจอแบบ เจอคนแบบยอดนักเคียน ที่ชอบตัวบาง ที่ปกติถ้าเกี่ยวโดนแทงเขาจะจ่อย แต่รอบนี้ไม่ว่าเขาเขียวโดนใคร ทุกคนก็จะไม่จ่อย
ごめんなさい。みんなを守れなかった。
ซาต้า เจอกัน
Your tower has been destroyed.
ซาต้าเราเจอกันนะ
You have been defeated.
เจอกันนะซาต้าในป่าน่ะ
Defeated.
ถ้าเรายิงก่อนเราจะได้เปรียบจ้ะ
Enemy has been defeated.
หรือเราควรจะออกออฟเดีย
どんな日でも
หรือว่าฉันควรจะออกทรอย
訓練は気が抜けないわ。
ซาต้าพ่อนายน่ะทำให้ฉันตัดสินใจว่าฉันจะเปลี่ยนเลน
Dominating.
จะไปฆ่าแก มันอยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่นะเพื่อน ไม่นะ
あなたのいない世界なんて守る価値ないわ。
ขออนุญาตทิ้งเลนล่างแป๊บนะ พวกเรา carry ยังไงซะ ป้อมมันก็เป็นเรื่องขี้ๆท้ายเกม แต่คนนะไม่ใช่ เราเหลือป้อมเดียวเฮ้ย
スピードアップ。
ยังเกิดไม่พอ ยิงมายิงกลับไม่โกงด้วยนะ ขอบคุณนะทอนสำหรับการไปเคลียร์ creep ล่างให้ ขอแอบขโมย creep หน่อย
今回の中間テストも一番だったわ。
เฮ้ยซาต้าเขารอบินซาต้าอะไรอยู่ถ้าเรารวมตัวกัน
簡単さに。
เขาฆ่าคนหนึ่งแล้วก็ฆ่าเขากลับได้ ใช่ อย่าเพิ่งยอมแพ้ เรา carry วิ่งไปสไลด์อัดหน้าเลยจะตามเตอไป
一緒に戦うのは構わないけど、
โอ้โน
足を引っ張らないで。レンジアップ。
เอ๊ะเดี๋ยวนะ โซ่มันยังไม่หลุดเหรอ
Enemy legendary.
โอ้ no ปอมจะเกลียดแก
An ally has been defeated.
สวย
Shut down.
รวย เราจะรวยไปด้วยการทน
Double kill.
เธอนะไม่ต้องเป็นก็ได้แล้วโลมนะ
Triple kill.
ไม่โดนฆ่าหมดเหรอ ซาต้าเป็นอะไรกับผมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ
どんな日でも訓練は気が抜けないわ。
เขาอาจจะ เลวิลเขาใส่ skin อะไร คนอื่นตั้งเยอะ เธออาจจะไปใส่ skin เดียวกับโลวิลเพื่อนเขาก็ได้นะ แล้วเขาก็แบบหมั่นไส้อะไรเงี้ย
You have defeated an enemy. Onslaught. Double kill.
นายนะคิดจะบินต่อหน้าเชนซีซีเหรอล่ะไม่นะยูสุยูสุ
私は学院弓道部の
เอ้ยถ้าเราไปกัน3 คน
趣味は弓道よ。
เขาจะเครียดได้แค่คนเดียวถ้าเราไม่ยืนออกันนะ
Your team has destroyed a tower.
เออขโมย buff ฟ้าขโมย buff ฟ้าเอนโซที่ไม่มี buff ฟ้านะมันก็เพนเหมือนกันนะ
あなたのいない世界なんて守る価値ないわ。
Dominating.
มีคนอ้อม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  ไม่นะ
必殺無双。
ช่วยได้แค่นี้แหละ ที่เหลือเอาตัวรอดเอง
Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
โอ้ยอย่าโอยนะลูก ออกท รอยเชื่
Your team has
อไฮ
遅刻した 人は
destroyed a tower.
罰として立ってなさい。
ออก ออกทอย
いや、いい気にならないで。
เฮ้ย2-1ก็ไหวอะคุณแต่3-1ดูไม่ไหวอะ
シューティングスター。
3-1ดูไม่ไหว
You have been defeated. An enemy has been defeated.
สวยค่ะ ไม่นะทอน
Double kill.
เขาจะตายแล้วเอโซเขาจะตายแล้วแต่เขายังไหลอยู่
Enemy double kill.
สุด ทำไมเล่นแล้วต้องโหยหวนขนาดนี้ด้วยนะ
どんな日でも訓練は気が抜けないわ。
แปลว่าเราต้องออฟกันหมดนะ ใช่ใช่ใช่ถ้าประคองถึงเลทอาจจะชนะใช่ใช่ใช่ถ้าแบบว่าโอ้บารุมาไม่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 ช่วยช่วยช่วยยิงยิงยิงซัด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 
You have defeated an enemy.
簡単すぎ。
ต้องมีคนล่อให้ดาร์กสินะ
Skill Ultimate
เอลสูนี่เป็น
スピード
Enemy ultimate.
ปะเขาตายแล้วทุกคนวิ่งไม่นะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แก๊กรอแก๊กรอชุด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 ฮึบ ฮึบ
レンジアップ。
แก๊กชุดวิแก๊กชุดวิ12 วิ12 วิอันบีค่า แอก ยิงไปยิงกลับไม่โกง
An enemy has been defeated.
เด้อ
Double kill.
อ๋อเด้อฉันจะตายเองฉันจะตายเองเธอหนีไป
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
ซาต้าบินแล้วค่ะแมน โอ้เดี๋ยววิ่งวิ่งครูมาวิ่ง ไม่นะ
Enemy onslaught.
คลิปไหลไปอีกแล้วคลิปไหลคลิปไหล
Kill. Enemy triple kill.
สไนผิดทางโอ้นะโอ้โหอันนี้เขา
Enemy has been defeated.
โอ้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  no
Aced. An ally has been defeated.
ใครต้องรออีกกี่ชั่วโมงถึงใครจะเดินได้เนี่ย
スピードアップ。
เมื่อก่อนสมัยก่อน เทลมันสู้เอนโซได้อะ
レンジアップ。
เมื่อก่อนเทลสู้เอนโซได้อะ
Enemy legendary. Shut down.
เมื่อก่อนเทลมันเอาตีสวนเอนโซได้อะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
เมื่อก่อนเทลเอาติกันซีซี4 ชั่วโมงครับ4 ชั่วโมง
どんな日でも訓練は気が抜けないわ。
จัดไปแกคนเดียวทำอะไรเธอไม่ได้หรอกยิงยกเว้นเขาจะเรียกพวนนะ
Enemy has been defeated.
คือตอนนี้บอส map มีอยู่2ตัวก็คือซาต้ากับเอนโซมันเป็นอดีตไปแล้วฉันเองก็รู้เอ๊ะเดี๋ยว
一緒に戦うのは構わないけど、
คือจะ เอนโซคือตอนนี้ขวดตายแล้วใครอาจต้องออกฟอร์สเคมไหมเนี่ยแต่เรามีพวกพ้องนะนั่นสินะเฟนิกจะโดนไหมน่ะถ้าระหว่างเพื่อนกำลังโดนฆ่าแล้วเราก็ฆ่าคนที่ฆ่าเพื่อนได้เราก็จะชนะไม่นะนี่แหละ
足を引っ張らない。スピードアップ。
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่นะฉันไม่สามารถช่วยทำแบบที่ฉันเพิ่งพูดได้แบบบออ๋อใช่เลยเพน
弓道のクラスに遅刻した後は罰として立ってなさい。
นั่น ศัตรูชั่วสกาดของพวกเราคลิปถือโซ่เขาจะเหวี่ยงเขาจะเหวี่ยงเธอ
レンジアップ。
เขาจะเหวี่ยงเขาจะเหวี่ยงเขาจะเหวี่ยงสวย
Have defeated an enemy.
นี่มันกดล้างซีซี
Your tower has been destroyed.
พลังมิตรภาพโอ้ไม่ไหวแล้วสมองไม่เหลือแล้ว
こんにちは。
เพื่อ
私は学院弓道部のテルアナイ。
Your team has destroyed a tower.
ระวังดอลฟิน สตาร์อยู่หลังสตาร์อยู่หลังสตาร์อยู่หลังสตันมันให้ได้กระทืบมันให้โดน
Ultimate.
ข้างหน้าเอโซมีก่อเกิดนะไม่นะ ถ้าเอโซ ของคีปของโซ่ไม่โดนพวกเราก็จะรอดพวกเราก็จะรอดกันหมด
今回の中間テストも一番だったわ。
หาเหยื่อหาเหยื่อหาเหยื่อเหยื่อ
簡単すぎ。
ไหน
レンジアップ。
เฮ้ยชี้ดำ
An enemy has been defeated.
เอโซอยู่ซ้ายเอโซอยู่ซ้ายเอโซอยู่ซ้าย แก๊กชุดยังแก๊กชุดแล้วใช่ไหมแก๊กชุดแล้วใช่ไหม เอามาเอโซนะ
スピードアップ。
เลยเราเหมือนคนบ้าตอนเนี้ยไม่ไหวละเฮ้ยเอโซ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  ยิงน้ำร่องวืดน้ำร่องวืดไปแล้ว เอโซเอโซโค้งเศร้าอยู่เฮ้ยเอโซโค้งวืด
あなたのいない世界なんて
เขาไม่ยอมมา
守る価値ないわ。
Your team has destroyed a tower.
ซาต้าอยู่อ๋อเลนกลางโอ้ยดอลฟินี่ โอ้ยกลางตัดคลิปกลางไหวปะ โอ้ยเอ้ยซาต้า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 เก๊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 
レンジアップ。
เก๊ เขาเกิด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 
An ally has been defeated.
สอยรัวๆโอ้ no ใบเอาติใบเอาติ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ใบเอาติ
An ally has been defeated. Double kill.
Amazing!
Shut down. Enemy double kill.
โอ้มี โอ้โหโอ้โห เขาแฟดดีไปแล้วเขาแฟดดีไปแล้ว จริงๆแล้วคือผมคือผู้รอด skill โปรยกระสุน ดี สิน เอ้ยสวย
An enemy has been defeated.
ใน สื่อคูบาคุง เธอคือผู้สุดยอดตำนาน carry ของพวกเรา เราต้องไปลุม dark กันไหมอะเออแต่จริง dark ไม่ใช่ dark ต้องเอาตอนชัวร์ค่อยไป
どんな日でも
นายคือ carry
訓練は気が抜けないわ。
ทำไมเกมมันตึงขนาดนี้ดูตัวละคร ถ้าศัตรูเขาตายหมดเราก็ชนะถ้าเราตายหมดศัตรูก็จะชนะเหมือนกันตอนนี้มันไม่มีอะไรแตกต่างจากกันแล้ว
โจมตี Dark Slayer
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวให้เคลียร์ซ้ายให้แล้วกันนะ ระวังซาต้า ถอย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 ศัตรูไปหมดแล้ว ใครอยากมี global ulti ไปช่วยจังเลยแต่ให้ไม่มี เฮ้ยเอโซ เอโซ
弓道のクラスに遅刻した人は
เอโซอยู่ซ้ายนะ
罰として立ってなさい。
เฮ้ยเอโซติดคีบเอโซกลับมาดิ
シューティングスター。
อยู่ไหน
レンジアップ。それ。
ตรงนี้รู้สึก
今回の中間 テストも一番だ。
Your team has destroyed a tower.
โอ้ แก๊กชุดมืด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 
You have defeated an enemy.
ซ้ำเติมคนที่พลาด ซาต้าจะเอาติซาต้าเอาติอยู่กับที่
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ฆ่ามันฆ่าเอาป้อมกันก็ได้
Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
พลังแห่ง carry
レンジアップ。一殺無双。
ถ้าให้ตัดไฮไลท์นี้ไปลงนี่คืออย่างแย่
Three wishes, one shot.
ตัดลงแล้ว จังหวะนี้
Not bad if I say so myself.
สวยค่ะสวย สวยพี่สวย เกมมันจบไปที่ตีเกมมันจบที่ตีบ้านไอ้หนุ่มใช่ เจอพลัง carry เข้าไป ขอบคุณนะ อย่าแย่งผมแจก ขอบคุณนะดาร์กโอเชียนขอบคุณนะมีคนบอกให้เปลี่ยนชื่อทากะเยอะขอบคุณนะคุณมะ ขำไม่ไหวละ คุณจะคิวใครก็คิวไปผมจะตีป้อม